أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به وتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาขอความโปรดปรานขอความกรุณาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่กำลังติดตามชมรายการของมัสยิดสุลต่านสุไลมานชา วันนี้ผมอิหม่ามฮานาฟีนะครับหรือชวลิตปินสุมัน มาพบปะกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของมัสยิดสุลต่านสุไลมานชา ซึ่งพี่น้องก็คงจะทราบดีว่าขณะนี้ เราได้ ต่อเติม นะครับในส่วนที่เพิ่มออกมาทางด้านทิศเหนือและทิศใต้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีคงจะมีจิตใจเอื้ออารีเอื้ออาทรกับมัสยิดสุลต่านสุไลมานชาดังภาพที่พี่น้องได้ได้เห็นอยู่ณขณะนี้ ต้องขอชุกรต่ออัลลอฮ์มีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า วันนี้ผมมีผู้ช่วยพิธีกรนะครับคนเดิมคือคุณวุฒิหมาดำก็อยากให้พี่น้องพบปะกับคุณวุฒิหมาดำก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามอัลฮัมดุลิลลาห์ครับต้องขอชุกรขอขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้โอกาสผมฮะยีดาวุฒวุฒิมันอดัมได้มาร่วมแจมได้มาร่วมสนทนา สื่อสารในภารกิจของมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาโดยท่านอิหมัมชวลิตพินสุวรรณหรืออิหมัมฮานาฟีพินสุวรรณที่พี่น้องติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับรวมไปถึงความคืบหน้าต่างๆก็ถือเป็นข่าวดีนะเป็นข่าวดีจริงๆนะครับข่าวดีที่ความคืบหน้าในการบูรณะต่อเติมอาคารมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชานะครับในความตั้งใจของท่านอิหม่ามฮานาฟีและก็พี่น้องผู้ศรัทธาผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ได้ร่วมกันบริจาคนะครับในช่วงเปิดรายการในวันนี้นะครับก็คงจะ เก็บเก็บหมายเลขบัญชีไว้ก่อนได้เลยนะครับเพื่อที่จะได้ง่ายๆนะครับในช่วงที่จะหมดรายการนะครับ จะได้ บริจาคได้กดโทรศัพท์นะครับเข้ามาสู่เลขบัญชี ของมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชานะครับหน้าจอครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า นะครับหรือโทรศัพท์สายตรงถึงท่านอิหม่ามท่านนี้ได้เลยนะครับในขณะที่เรากำลังดำเนินรายการเอ๊ะทำไมต้องโทรหาได้ <laughs> เพราะรายการบันทึกเทปนะครับพี่น้องท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับก็สอบถามความคืบหน้าได้เลยนะครับก็แปลว่าทางด้านทิศเหนือทางด้านทิศใต้ต่อเติมขึ้นมาก็ถือเป็นข่าวการพัฒนาการครับอาจารย์ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับขณะนี้มัสยิดกำลังขยับไปข้างหน้านะครับ เราโครงสร้างก็โครงสร้างเนี่ยมันเรียบร้อย ในชั้นล่างตอนนี้เรากำลังก่ออิฐ อยู่ที่ดาดฟ้าครับที่จะทำตัวกลมตัวทำโดมนะครับทำโดมเนี่ยช่างกำลังก่ออิฐอยู่ ก็คาดว่า วันจันทร์นี้น่าจะเรียบร้อยนะครับเพราะสิ่งที่เราจะต้องการในในขณะนี้ ก็คือ ทรายละเอียดนะครับทรายละเอียดเนี่ยสิบคิวคุณนุช สิบคิวคิวละหกร้อยห้า หกร้อยห้าสิบบาท สิบคิวก็เป็นเงิน หกพันห้าร้อย บาท และขณะเดียวกันเราก็ต้องการ ซีเมนต์นะครับปูนซีเมนต์เสือพัดเนี่ยที่มาผสมกับการ กับทรายละเอียดเพื่อที่จะฉาบ ทั้งด้านนอกและด้านในนะครับก็ต้องใช้ปูนซีเมนต์ก็ประมาณ หกสิบกระสอบ หกสิบกระสอบเพราะว่าเราต้องฉาบทั้งด้านนอกและด้านใน และก็มันอาจจะมีความหนาบ้าง ในในในบางช่วงมันก็ต้องใช้ปูนเยอะหน่อย มูลค่าของปูนก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท นะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นเล็กน้อย นะครับ มากกว่านั้นเล็กน้อยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็หวังความเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีที่ติดตามชมรายการ ต้องใช้ชีวิตนะครับในสิ่งที่ชีวิตของท่านยังคงเหลืออยู่คุณนุชเพราะว่าคนติดตามชมรายการบางครั้งก็เป็นคนที่มีอายุมากแล้วนะครับท่านก็ต้องสะสมเก็บสะสมในส่วนต่างๆนี้เอาไว้เพื่อจะเป็นเป็นการป้องกันไฟนรกในในชีวิตแห่งสุสานและชีวิตของการฟื้นคืนชีพ พูดในขณะนี้ผม น้ำตาหลั่งสงสารพี่น้องที่อยู่ในฉนวนกาซา ในในปาเลสไตน์ พี่น้องหลายส่วนกับนั่งร้องไห้กับพี่น้องเราที่โดนฆ่านับจำนวนเป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นและขณะเดียวกันพวกเด็กๆผู้หญิงก็โดนก็โดนระเบิดโดนสะเก็ดเสียชีวิตกันเป็นจำนวนมาก ในส่วนเหล่านี้ถ้าหากว่าเราพิจารณาดู ในในในชีวิตของความเป็นเป็นมุสลิม ในการชีวิตที่ใช้ชีวิตอยู่ในภาวะสงคราม ในขณะเดียวกันเราอยู่ที่บ้าน เรามีความสุขนะครับเราไม่มีเราไม่เจอภาวะสงครามเราไม่เจอกับความรุนแรงใดๆแต่ขณะเดียวกันฮัจญะห์ทั้งหลายที่ติดตามชมรายการกำลังเปิดรายการดูและขณะเดียวกันก็ฮัจญะห์ทั้งหลายก็จะต้องเตรียมความพร้อมที่จะไป อยู่ในชีวิตหลังความตาย ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ บอกในสุในสุเราะตุลฮัจญ์บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮ์วังตังซุรนัฟซุมมา กัดดะมัตลิกอด ซึ่งมีความหมายว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงยำเกรงอัลลอฮ์เถิด และ แต่ละชีวิตจงพินิจพิเคราะห์ในสิ่งที่ได้กระทำล่วงหน้าไปเพื่อวันพรุ่งนี้คือในวันกิยามะห์วันปรโลกเถิด และพวกเจ้าจงยำเกรง วัตตะกุลลอฮ์ท่านทั้งหลายเนี่ยจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิด เพราะว่าในชีวิตของเราเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะล่วงเราจะไปไปถึงอายันวันไหนนะครับเพราะเราใช้ชีวิต บางครั้งเราก็เพลิดเพลินกับมิติของชีวิตในดุนยาในโลกนี้บางครั้งเราก็หลงระเริงกับชีวิตในโลกนี้ด้วยทรัพย์สินที่เรามีอย่างมากมาย นะครับและก็ เราหลงลืมกับการบริจาค ที่จะไปช่วย ตัวเราให้พ้นจากการอาซาบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มัสยิดเนี่ยที่ผมพยายามที่จะบอกกล่าวกับพี่น้อง มาหลายเดือนแล้วนะครับอันเนื่องมาจากว่าพี่น้องบริจาคเข้ามาคนละนิดคนละหน่อยนะครับคนละหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทห้าร้อยนะครับ ที่ผ่านมาก็ต้องขอชุกรต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความเมตตา ฮิดายะห์ทางนำกับผู้ใหญ่ใจดีที่บริจาคเข้ามาสองท่าน นะครับท่านละห้าพันบาทก็ขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับให้ท่านมีริสกีที่ที่กว้างขวางมีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับมีอีหม่านมีตักวามีอิคลาสต่ออัลลอฮ์และท่านเป็นคนใจดีอย่างนี้ตลอดไป ฉะนั้นพี่น้องที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชีวิตเรา ถ้าเทียบเท่ากับณเวลานี้เทียบในโลกดุนยานะเรานี่อายุสั้น เพราะ มาตรฐานของชีวิตเนี่ยก็คือชีวิตของท่านรอซูลเนี่ยหกสิบสามปีท่านก็ถึงอายัน แต่ว่าเราบางคนเนี่ยอายุเจ็ดสิบปีเจ็ดสิบห้าปี แปดสิบปีอย่างนี้เป็นต้นแต่ในการสะสมความดีเรายัง ทำไปแค่เล็กน้อย กับปริมาณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาเรา
อืม
สงสารเราดูแลคุ้มครองเราและก็มอบปัจจัยยังชีพให้กับเราอย่างมากมาย เอ่อเราต้องชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับในปัจจัยยังชีพเหล่านี้ฉะนั้นจึงประการหนึ่งที่เราจะต้องดูแลในส่วนในตัวของเราก็คือการบริจาคเพื่อที่จะเตรียมไว้สำหรับวันพรุ่งนี้นั่นก็คือวันฟื้นคืนชีพหรือวันกิยามะห์นั่นเองครับคุณวุฒิ
อืม ครับที่อาจารย์ชวลิต ปินสุวรรณนะครับหรืออิหม่ามฮานาฟีได้สื่อสารถอดรหัสในพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลาและก็ตามแบบอย่างของบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับและในวิถีชีวิตของผู้ศรัทธาพวกเรามีอายุที่ไม่ยืนยาวนะครับแต่ช่องทางในการที่เราจะได้ทำความดีนะครับก็จะสิ้นสุดลงเมื่อเราหมดลมหายใจกลับสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาและก็โดยเฉพาะการลงทุนหรือว่าสร้าง เสบียงเสบียงที่จะได้รับผลบุญอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในภารกิจนี้นะครับภารกิจมัสยิดสุลต่านสุลมานชาที่พี่น้องผู้ศรัทธาโอนเข้ามาบริจาคเข้ามานะครับในวันนี้ประมาณการที่ท่านอิหม่ามชวลิต ปินสุวรรณนะครับได้ชี้แจงไปนะครับที่ผมจำความได้นะครับก็คือต้องการปูนซีเมนต์นะครับปูนซีเมนต์เนี่ย หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทหกสิบกระสอบนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนี่ตัวเลขกลมๆนะครับและก็ในส่วนของทรายละเอียดนะครับทรายละเอียดเนี่ยหกร้อยห้าสิบ คิวนี่ไง
เอ่อ
เขาเรียกเขาเรียกหกร้อยห้าสิบไป
เอ่อสิบคิว
สิบสิบคิวใช่ไหม
สิบคิวก็เป็นเป็นเงิน
สิบคิวอ๋อคิวคิวละคิวละหก
หกร้อย
หกคิว
หกร้อยห้าสิบบาท
อ่าคิวละหกร้อยห้าสิบบาท
ต่อหนึ่งคิว
ก็แปลว่าหกพันห้าร้อย
หกพันห้าร้อยก็สิบคิว
ครับ หกพันห้าร้อยสิบ คิวนะครับนี่คือในวันนี้ที่อาจารย์ชวลิต
สิบคิว
ปินสุวรรณอิหมัมเชิญชวนท่านผู้ศรัทธาพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมรายการพิเศษของมัสยิดสุลต่านสุลัยมานชาอยู่ในขณะนี้นะครับขออัลเลาะห์ตะอาลานะครับได้ตอบแทนความดีให้กับพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ ติดตามและก็บอกต่อหมายเลขบัญชีครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า นะครับโทรศัพท์สายตรงที่อิหมัมฮานาฟีครับรับได้ครับเพราะว่า รายการนี้เดินไปที่เราบันทึกเทปล่วงหน้านะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้า นะครับก็นี่คือภารกิจในวันนี้นะครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุลอัตตะฆาบุน นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินตุกริดุลลอฮะกอรดัลฮะซะนะ ยุฎาอิฟุละกุมวะยัฆฟิรละกุมวัลลอฮุชะกูรุลฮะลีม ซึ่งมีความหมายว่าหากพวกเจ้าให้อัลลอฮ์ยืมหนี้สินที่ดีงามหนึ่ง หมายถึงการบริจาคใช้จ่ายด้วยความบริสุทธิ์ใจ แน่นอนพระองค์จะจักทรง ทวีผลบุญของมันผลตอบแทนนะครับ ให้แก่พวกเจ้าและทรงอภัยให้แก่พวกเจ้าและอัลลอฮ์ทรงตอบแทนผู้ที่กตัญญูโดยรับแม้กระทั่งอามานที่เล็กน้อยทรงสุขุมยิ่งโดยไม่รีบ ลงโทษแม้แต่บาปใหญ่ผู้ทรงรอบรู้สิ่งลี้ลับและสิ่งที่เปิดเผยผู้ทรง อานุภาพยิ่งอีกทั้งทรงปิชาจารย์ปิชาปิชาญาณยิ่ง นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวต่อว่าอาลิมุลฆอยบวัชชะฮาดะ อัลอาซีซุลฮะกีมนะครับดังความหมายที่ผมได้อธิบายได้แปลให้พี่น้องได้เข้าใจว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสนับสนุนให้เราให้เราเนี่ยให้อัลลอฮ์ยืมนั่นก็คือการบริจาคในสิ่งที่เรามีทรัพย์สินอยู่ ก็เปรียบเสมือนการการกู้ยืมให้อัลลอฮ์ยืมไปก่อนนะครับยืมไปก่อนแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพระองค์จะเพิ่มพูนยูดาอิฟละกุมจะเพิ่มพูนผลบุญอานิสงส์ต่างๆอย่างเท่าอย่างมากมายซึ่งไม่สามารถคำนวณได้ และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังบอกว่าวะยัฆฟิรละกุมและอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้กับพวกเจ้าด้วย และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยชุกูรุลฮะลีม นะครับเป็นผู้ทรงที่ ผู้ทรงรอบรู้สิ่งที่ลี้ลับ และสิ่งที่เปิดเผยพระองค์ผู้ทรงอานุภาพและผู้ทรงปรีชาญาณ นี่คือความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กำลังสนับสนุนให้พวกเราได้ ได้บริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ธนาคารกรุงไทย พี่น้องที่อิหม่านนะครับที่กำลังติดตามชมรายการ เป็นโอกาสดีของพี่น้องที่พี่น้องสามารถที่ติดตามชมรายการได้ เพราะรายการวันเสาร์เนี่ยอยู่ที่ห้าโมง นะครับทางกทมก็อาจารย์พอดี
ครับ
นะครับเสร็จจากอาจารย์ก็เป็นรายการ พี่น้องก็สามารถละหมาดซุบฮ์เสร็จพี่น้องก็ซิกรุลลอฮ์และก็มาเปิดดูรายการยังทันอยู่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า นาที
ครับ
นะครับในส่วนของวันอาทิตย์ก็ เจ็ดโมงเช้าพี่น้องก็สามารถเตรียมเตรียมตัวเตรียมใจในมาเปิดชมรายการได้ และพี่น้องก็สามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดหมายเลขบัญชีธนาคาร เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ธนาคารกรุงไทยเป็นโอกาสดีของพี่น้อง นะครับเป็นจำนวนมาก ถ้าพี่น้อง มือใหญ่ๆนะครับมือใหญ่ก็หมายความว่าพี่น้องที่มีฐานะดีมั่นคงมีทรัพย์สินมาก ซึ่งเป็นหน้าที่ของพี่น้องที่จะต้อง ช่วยกันบริจาค เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านทั้งหลายจะต้องบริจาคไปล่วงหน้าเพื่อเป็นการป้องกันการอาซาบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราทุกคนมีศรัทธามีอิหม่านและเราทุกคนมีความมุ่งหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺเราทุกคนมีความต้องการที่จะเข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่การเข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็ต้องผ่านการบริจาคนะครับอย่างเต็มไม้เต็มมือเต็มกรอบเต็มกำถ้าผู้ใหญ่ใจดีสักท่านหนึ่งนะครับบริจาคเข้ามาก้อนใหญ่ๆอย่างเช่นสักห้าหมื่นบาทสักหนึ่งแสนบาท เราก็สามารถที่จะขยับได้อย่างเต็มกำลังเต็มที่นะครับและก็ไม่ ไม่ตะขิดตะของใจ ไม่เพราะวันนี้นะครับเราบันทึกเทปเนี่ยวันพุธคุณนุช
ครับ
ผมสั่งให้ช่างหยุดสองวัน อันเนื่องมาจากว่าเราไม่มีเงินที่จะไปซื้ออุปกรณ์ ซึ่งมันยังขาดแคลนอยู่อย่างเช่นอิฐแดงเนี่ยซึ่งมันยังขาดอยู่ประมาณแปดร้อยก้อน ที่จะมาก่อโดมข้างบนนะครับใส่ใส่โดมเข้าไปมันยังขาดอยู่ ผมก็ต้องมานำเรียนกับพี่น้องก่อนว่า วันนี้ผมสั่งช่าง สั่งช่างเข้ามาวันศุกร์เพราะวันศุกร์เนี่ยพี่น้องมาละหมาดวันศุกร์และก็สามารถบริจาคให้คนละยี่สิบบาทคนละหนึ่งร้อยบาทเราก็สามารถเอาเงินก้อนนี้ ไปไปไปเป็นค่าใช้จ่ายในค่าค่าแรงของช่างได้ วันละ สองพัน บาท นี่คือสิ่งที่เราพยายามบริหาร ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่มีงบประมาณสำรองตั้งเอาไว้เลย และก็มาบอกกล่าวกับพี่น้องแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์พี่น้องก็บริจาคเข้ามา อย่างเช่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ก่อนนู้น
ครับ
นะครับพี่น้องก็บริจาคเข้ามา สองสามพัน เราก็เอาเงินก้อนนั้นไปซื้ออุปกรณ์นะครับแต่เราก็บอกกับพี่น้องตรงๆว่าเรามีค่าใช้จ่ายสูง นะครับเรายังค้างร้านวัสดุอยู่ประมาณ สามหมื่น บาท และก็ยังค้างค่าช่างอยู่วันสองวัน ซึ่งก็เงินไม่มากแต่สำหรับผู้บริหารองค์กรมัสยิด นะครับซึ่งไม่มีเงินสำรองเลยเนี่ยเราก็ถือว่าเยอะอยู่ เราก็มีความมุ่งหวังจากพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่กำลังติดตามชมรายการนะครับให้เราได้ขยับไปข้างหน้าให้เราสามารถเดินไปข้างหน้าได้ ไม่ฉะนั้นเราก็ก็ต้องสั่ง สั่งหยุดนะครับพอสั่งหยุดเนี่ยมันจะเกิดปัญหากับเรานะครับไอ้แบบต่างๆที่เราทำเอาไว้ มันก็อาจจะชำรุดและก็ต้องมาทำใหม่อีกอะไรอีกถ้าหากว่างานมันไม่ต่อเนื่อง ดังนั้นก็เราอยากจะให้พี่น้องช่วยบริจาคเข้ามาขอความเห็นใจจากพี่น้อง เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้าธนาคารทุนธนาคารกรุงไทย ผมอยากจะให้พี่น้องบริจาคตามอัตภาพนะครับ พี่น้องมีห้าร้อยก็บริจาคเข้ามาห้าร้อยพี่น้องมีหนึ่งพันก็บริจาคเข้ามา หรือพี่น้องมีมากกว่านั้นก็เอาตามอัตภาพของพี่น้องเพราะว่า มัสยิดเนี่ยเป็น เป็นสิ่งที่บูรณาการเป็นวะกัฟญาริยะห์จริงๆ เป็นสิ่งที่จะอำนวยผลบุญให้กับผู้ที่บริจาคเข้ามาอย่างมากมาย พี่น้องคงจะเห็นว่าการสร้างมัสยิดแต่ละครั้งเนี่ย นะครับมัสยิดทั่วทั่วประเทศเนี่ยก็จะจัดงานการกุศล และก็เมื่อได้มาสักเงินสักก้อนหนึ่งก็มาให้ผู้รับเหมา เอ่อมา มาประกวดราคา นะครับและก็ดำเนินการซึ่งเขามีเงินเป็นบางบางมัสยิดจะเป็นสิบล้านมัสยิดจะสองสามล้านหรือห้าล้านแต่ของเราเนี่ยนะครับเริ่มจากศูนย์ แต่มีความมุ่งหวังอยากจะพัฒนาให้ไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเรามีเป็นศูนย์เราก็มีความมุ่งหวังจากพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่จะสามารถบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า นะครับพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องติดตามชมรายการของมัสยิดสุลต่าน นานแล้วนะครับพี่น้องคงจะทราบว่าทุกอย่างเราเริ่มจากศูนย์นะครับไม่มีอะไรที่มันเอ่อเอ่อมากองอยู่ที่เราเราเริ่มจากศูนย์และเรามีความมุ่งหวังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคงเมตตาและก็ดลใจใครสักคนหนึ่งซึ่งติดตามชมรายการและก็เข้ามา เข้ามาดูแลเรานะครับถึงเรื่องต่างๆที่เราขาดแคลนอยู่ครับคุณ
ครับนั่นคือเปิดจิตเปิดใจนะครับทุกครั้งทุกตอนนะครับที่มาบอกท่านผู้ชมผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับชมรายการพิเศษของมัสยิดสุลต่านสุลต่านชาโดยท่านอิหม่ามฮานาฟีหรือว่าท่านอาจารย์ชลิตปินสุวรรณที่กำลังบอกเล่าสื่อสารไปในขณะนี้ในภารกิจของมัสยิดสุลต่านสุลต่านชานะครับเชิญชวนพี่น้องผู้ศรัทธาครับหมายเลขบัญชีหน้าจอ เก้า สอง เจ็ดนะครับศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้านะครับหรือจะโทรศัพท์ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้านะครับสอบถามได้โดยตรงและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในการที่จะได้รับผลบุญอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในการลงทุนนะครับเรา เมื่อกลับไปสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาแล้วนะครับก็จะหมดโอกาสถ้าว่าไม่ได้ลงทุนในสิ่งสาธารณะนี่หนึ่งในสามประการเลยที่อาจารย์ได้ถอดรหัสในพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลาตามแบบอย่างบรมศาสดานบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเรื่องของการวะกัฟญาริยะห์นะครับในตรงนี้นะครับเป็นโอกาสโอกาสทำง่ายนะครับอย่างพวกเราอย่างบังวุฒอย่างพี่น้องนะครับ ที่เราไม่มีความรู้อะไรมากมายนะครับคือบริจาคก็จากบัญชีของเราที่อยู่ในธนาคารกดลงไปปั๊บนะครับก็โอนเข้ามาตามกำลังความศรัทธานะครับมัสยิดสุลต่านสุลต่านชากำลังบูรณะต่อเติมนะครับดังภาพที่พี่น้องท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะครับสวยงามมากจริงๆนะครับความตั้งใจที่จะให้เป็นศูนย์กลางในการบริหารการจัดการชุมชนในการที่จะส่งต่อในพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลาในเรื่องของการเรียนรู้นะครับส่งเสริมการเรียนรู้ในพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลาและก็แบบอย่างของบรมศาสดานบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับโดยอาจารย์ชลิตปินสุวรรณอิหมัมและก็ พี่น้องนะครับที่จะได้ร่วมกันเราที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านผมดำเนินรายการพี่น้องรับชมอยู่ทางบ้านนะครับก็ สามารถที่จะโอนสนับสนุนในภารกิจเราลงทุนเพื่อตัวเราเองเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับ
ครับ จากความหมายที่คุณวุฒิได้พูดถึงตัวบทหะดีษของจากรายงานจากอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับซึ่งบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมและท่านอิหม่ามบุคอรี ซึ่งเป็นมุตหะดีษมุตตะฟักุลอะลัยฮิซึ่งทั้งสองเนี่ยได้รายงานพร้อมกัน บอกว่า อิซามาตะอิบนิอาดัมอินกอตะอามาลูอิลลาซะลาซิน เมื่อมนุษย์ทุกคนเสียชีวิตนะครับ ทุกอย่างนี่มันขาดสะบั้นภารกิจในดุนยานี้จะขาดหมดไม่มีอะไรเชื่อมต่อ ไปยังมิติแห่งสุสานหรือโลกแห่งบัรซักชีวิตขั้นกลางระหว่างดุนยาและอาคิเราะห์ได้ นอกจากสามประการ ประการที่หนึ่งคือซอดะกอตันยารียะตินการบริจาคที่เป็นสาธารณสมบัติที่เป็นสาธารณกุศล ซึ่งพวกเราที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็มีความมุ่งหวังที่จะบริจาค เพราะบางคนเนี่ยยังไม่มีโอกาสที่จะบริจาคในการสร้างมัสยิด บางคนอยู่ที่อีสานบางคนอยู่ที่ภาคเหนือ บางคนอยู่ที่ภาคกลางหรือปริมณฑลอยู่ในทางกทม และบางคนก็มาอาศัยอยู่ในกลางเมืองหลวง ก็ไม่ได้สัมผัสกับมัสยิดในในหมู่บ้านในชุมชน นะครับเมื่อท่านสามารถเปิดเจอรายการท่านก็สามารถบริจาคเข้ามานะครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า เพื่อจะเป็นวะกัฟญาริยะห์ให้กับท่าน นะครับและประการที่สองก็คืออัลอิลมุยุลฟะอูบีวิชาความรู้ที่เป็นประโยชน์ที่ท่านได้ถ่ายทอดเอาไว้ได้ชี้แนะเอาไว้ได้ดะวะเอาไว้ได้เผยแพร่เอาไว้ ประการที่สามวาลาเดนซอลิฮินยุดาอูเลา ลูกที่ซอเลห์นะครับที่ขอดุอาให้กับท่าน ซึ่งขณะนี้ในยุคปัจจุบันนี้เรา พ่อแม่ทุกคนพยายามที่จะเลี้ยงดูส่งเสริมสนับสนุนลูกให้เป็นคนดี นะครับแต่สังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ย ลูกไปเจอกับสังคมที่เลวร้าย ลูกบางคนก็ไปติดยาเสพติดลูกบางคนก็หลงระเริงกับทรัพย์สินของพ่อแม่ที่ให้มาอย่างมากมายจนกระทั่งว่าเรียนไม่จบนะครับใช้ชีวิตอย่างเสเพอะไรเหล่านี้เป็นต้น ซึ่งเป็นความปวดร้าวของผู้ปกครองของพ่อแม่ ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่เราพอจะทำได้นั่นก็คือการวะกัฟญาริยะห์นั่นเองนะครับท่านบริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ท่านก็สามารถที่จะบริจาคเข้ามาตามให้เต็มกำลังนะครับสักห้าหมื่นบาทสักสองหมื่นบาทสักหนึ่งหมื่นบาทเป็นต้น ท่านก็จะได้เห็นถึงความสบายอกสบายใจในการที่ท่านได้ สะสม เอ่อเนียมัตได้สะสมเอ่อริสกีของอัลลอฮ์ฝากธนาคารของอัลลอฮ์เอาไว้เพื่อเป็นการป้องกันการอาซาบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันฟื้นคืนชีพนะครับซึ่งเป็นวันที่ยิ่งใหญ่มากจำเป็นที่เราจะต้องนำเรียนกับพี่น้องว่าวันฟื้นคืนชีพนั้นทุกคนนะครับที่ไม่เคยทำความดีมีแต่ความโศกเศร้า มีแต่ความหวาดหวั่นมีแต่ความผวา กลัวจะถูกลงโทษอย่างแสนสาหัสกลัวจะถูกพิพากษาอย่างรุนแรงนะครับเพราะว่าไม่เคยไม่เคยทำสิ่งใดเอาไว้ ในขณะที่บุคคลที่เขาเคยทำความดีเอาไว้นะครับเขามีแต่ความสำราญมีความสุข ทุกอย่างอยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามีบุคคลเจ็ดประเภทที่อยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลลอฮฺหนึ่งในนั้นก็คือการบริจาคที่มือขวาไม่รู้เลยว่ามือซ้ายบริจาคไปเท่าไหร่แล้วนะครับแปลว่าอย่างไม่คิดคำนวณฉะนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับที่จะต้องช่วยกันดูแลในส่วนของการบริจาคเพื่อเป็นเสบียงต่างๆให้กับเราในวันกิยามะห์ ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กำลังติดตามชมรายการนะครับของมัสยิดสุลต่านที่เรากำลังขยับในการก่อสร้าง ซึ่งเราก็จะดำเนินการต่อไปในอีกหลายเรื่องที่เราจะต้องนำเรื่องต่างๆที่เราแบกรับภาระอยู่นะครับถึงบนบ่าสองบ่าเนี่ยซึ่งมันหนักอึ้งมากสำหรับคนที่ไม่มีอะไรเรามีแต่ความตั้งใจมีแต่ความมีแต่เจตนารมณ์มีแต่ความมุ่งหวังกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งผ่านความเมตตาของท่านที่ติดตามชมรายการครับ
ครับเชิญพี่น้องผู้ศรัทธานะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับในช่วงท้ายของรายการนะครับท้ายๆและในในในวันนี้นะครับที่เรามาได้ฟังข่าวดีข่าวดีในการที่จะ ทำบุญหรือว่าบูรณะต่อเติมมัสยิดสุลต่านสุลมานชาในขณะนี้นะครับเพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะไม่มีใครตอบได้นะครับว่าไม่ว่าจะผมหรือพี่น้องจะกลับไปสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาแต่ณวินาทีนี้นะครับรายการพิเศษของมัสยิดสุลต่านสุลมานชานะครับ เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ให้เราได้ทำผลบุญที่จะได้รับอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับจากคำอธิบายความของอาจารย์ชลิต ปินสุวรรณในขณะนี้นะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่บริจาคมีความรู้สึก เหมือนกับพวกเราเหมือนกับผมนะครับที่มีความรู้สึกมัน มันคลายมันสบายพร้อมที่จะกลับไปสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาไม่เครียดไม่กดดันก็เรียกบริจาคเพื่อบำบัดอาจารย์เวลาเราได้ทำความดีนู่นนี่นั่นเนี่ยมันมันสบายอกสบายใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังไม่สบายและก็กำลังรับชมนะครับนิวทีเอ็มในขณะนี้ นอกเหนือจากรายการพิเศษมัสยิดสุลต่านสุมาชารายการอื่นๆด้วยนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องผู้ศรัทธาสบายอกสบายใจนะครับที่สบายอกสบายใจในนอกเหนือจากการรับฟังข่าวดีแล้วนะครับบริจาคเข้ามาในขณะนี้นะครับภารกิจของมัสยิดสุลต่านสุลมานชานะครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้านั่นคือเบอร์โทรศัพท์สอบถามได้โดยตรงกับอาจารย์ชลิต ปิ่นสุวรรณครับ
ครับขอชุกรต่อ Allah นะครับกับผู้ใหญ่ใจดีที่บริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุลอาลาว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมกอดอัฟละหะมันตะซักกะวะซะกะรัสมะร็อบบิฮิฟะศ็อลลาบัลตุซิรูนัลฮายาตัดดุนยาวัลอาคิเราะตุค็อยรุวะอับกอ ซึ่งมีความหมายว่าแท้จริง ผู้ที่บริสุทธิ์สะอาดแล้วย่อมประสบกับความสมหวัง นั่นก็คือคนที่บริจาคซะกาตคนที่ ซอดะกอฮ์นะครับเขาจะเป็นคนที่สะอาด และเขาได้กล่าวระลึก ถึงพระนามแห่งพระผู้บานของเขาและเขาทำการละหมาดแต่ว่าพวกเจ้าเห็นชีวิตของโลกนี้สำคัญกว่าทั้งๆที่ความเป็นจริงโลกหน้านั้นประเสริฐที่สุดและจีรังที่สุด ฉะนั้นพี่น้องที่อิหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกให้พวกเราได้ซักฟอกทรัพย์สินของเราให้สะอาดโดยการผ่านการออก ซะกาตการบริจาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งการซอดะกอตินญาริยะห์การวะกัฟญาริยะห์นะครับให้พี่น้องได้บริจาคเข้ามา เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สาม ห้า และเราเองก็ได้กล่าวระลึก ซิกรุลลอฮ์พระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกท่านนะครับนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมจะอธิบายต่อแต่เวลามันหมดก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีมีอีหม่านมีตักวามีอิคลาสมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นคนใจดีอย่างนี้ตลอดไปและเป็นคนที่รักของอัลลอฮ์ ทุกคนนะครับได้เข้าสวรรค์ชั้นฟิรดาสอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชั้นสูงสุดผมและคนรุตมหาดำต้องจากลากับท่านผู้ใหญ่ใจดีไปก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์